สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ
มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ร่วมกับโรงเรียนดำรงราษฎร์สงเคราะห์ และ small dream เสนอ Doc Younger ตอนรถไฟฟ้า
มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เป็นมหาวิทยาลัยที่ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงาม จนได้รับคัดเลือกเป็นมหาวิทยาลัยที่สวยงามที่สุดในประเทศไทย และตั้งอยู่ในพื้นที่จำนวนมาก เลยจำเป็นต้องมียานพาหนะในการช่วยเดินทาง วันนี้เราจะไปหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ ว่าเขาช่วยอะไรในการช่วยเดินทาง ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่อาคารเรียนรวม 3 ค่ะ หรือที่นักศึกษามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเรียกกันว่าอาคาร C3 ค่ะ ที่นี่นะคะจะเป็นที่จอดรถไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ และข้างในนี้จะมีแบตเตอรี่ค่ะ เราไปติดตามชมดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
พี่ก้องบอกกับเราว่าแบตเตอรี่รถ1คันจะมีทั้งหมด 12 ก้อน 1 วันจะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ 2 ครั้ง แบตเตอรี่จะมีอายุการใช้งาน 1 ปี หนักลูกละ 32 กิโลกรัม มีกระแสไฟฟ้า 6 โวลต์ 170 แอมป์ค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่ก้องมากๆเลยนะคะ ที่ให้ความรู้กับเราในวันนี้ รถไฟฟ้าของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง จะต้องมีความเร็วไม่เกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับรถคล่อมเส้นตลอดเวลา และเซ็นชื่อทุกครั้ง ห้ามบรรทุกเกิน 14 ที่นั่งเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนรถค่ะ แล้วตอนนี้เรากำลังจะสัมภาษณ์พี่ๆคนขับรถกันค่ะ พี่คะพี่เคยเจอแบบนักศึกษาที่เรื่องมากในการนั่งรถไปนี้ไหมคะ
ก็เคยมี
ประมาณไหนอะคะ
ประมาณแบบว่า ว่า ยังไงอ่ะ
ขับเร็วไปอย่างนี้เหรอ
ขับเร็วไปก็ไม่ใช่แบบว่า หนูรีบอยู่ประมาณอะไรประมาณนี้หนูรีบรีบไปเลยไปเลยแบบมันยังออกไม่ได้แล้วเกิดอาการเซ็งอะไรประมาณนี้
อ๋อ อ๋อค่ะแล้วพี่ขับรถที่นี่มานานหรือยังคะ
ปีกว่าแล้ว
อ๋อค่ะคิดว่ารถไฟฟ้ามีความสำคัญยังไงกับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงบ้างคะ
ความสำคัญนะเหรอ ก็คือให้ความสะดวกสบายกับนักศึกษา ที่ไม่มีรถอะไรประมาณนี้
ค่ะเคยเกิดปัญหาประมาณว่าแบตเตอรี่หมดกลางทางนี้มีไหมคะ
ไม่มีอะเพราะว่าเรามีเวลาของเรา รอบประมาณรอบ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่นักศึกษามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ เราจะมาสัมภาษณ์พี่เขาเกี่ยวกับการขึ้นรถไฟฟ้ากันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหัตถยาพรชุมวัฒน์นักเรียนสำนักวิชาเทคโนโลยีสาขาวิศวกรรมสื่อสารและสารสนเทศค่ะ
ค่ะพี่คะพี่ขึ้นรถไฟฟ้าบ่อยไหมคะ
ขึ้นทุกวันอ่ะ
ค่ะทำไมพี่ถึงเลือกที่จะขึ้นรถไฟฟ้าคะ
มัน สะดวกกว่ารถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ปลอดภัยกว่าประมาณนี้ค่ะ
อ๋อค่ะพี่คิดว่ารถไฟฟ้ามีความสำคัญต่อมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงยังไงคะ
ก็ถ้าเกิดไม่มีรถไฟฟ้านี่ก็ อาจจะไปเรียนไม่ทันอะไรประมาณนี้
อ๋อค่ะ นี่ก็เป็นความคิดเห็นของคนส่วนหนึ่งในมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่มากๆเลยค่ะ จากเรื่องราวทั้งหมดที่ได้กล่าวมาแล้ว ก็ทำให้เรารู้ว่ารถไฟฟ้านั้นมีความสำคัญต่อมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงขนาดไหนนะคะ หากใครที่ผ่านเข้ามาในมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ก็อย่าลืมมาขึ้นรถไฟฟ้ากันเยอะๆนะคะ